วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิควิธีการฝึกปอดและกระบังลมให้มีพลังเสียงดีครูจะไม่ได้มานั่งสอนในเรื่องของการไล่สเกลโน้ตอะไรนะครูข้ามขั้นไปเลยเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ในแบบคนที่ร้องเพลงถูกคีย์อยู่แล้วนะคะเพราะนี่คือการสอนร้องเพลงด้วยกายภาพถ้าคุณเข้าใจกายภาพก่อนเนี่ยแล้วคุณไปลองทำพลังคุณมาแล้วคุณมั่นใจที่จะออกเสียงเปล่งเสียงเดี๋ยวการร้องเพลงของคุณมันก็ smooth เพราะอะไรคุณมีความสุขไงคุณมีความสุขที่คุณได้แบบเปล่งเสียงร้องเพลงออกไปแล้วมันชัดมันเต็มมันมีพลังทำอย่างนี้ ดูลมหายใจเข้ายืดปากแนวตั้งพุงโต หน้าอกจะไม่ยกนะจ๊ะตอนดูดลมหายใจเข้าที่ใครหายใจเข้าแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้ผิด ผิดเพราะว่าที่หน้าอกไม่มีถุงอะไรเก็บลมได้เลยคุณจะต้องให้ท้องโตหน้าอกนิ่งถ้าคุณทำไม่ได้ทำยังไงให้เบ่งท้องเบ่งท้องอ่ะเหมือนคนแบบมีท้องอ่ะเหมือนคนแบบพุงโตอ่ะแบบโอ้กินอิ่มมากเลยอะไรประมาณนั้นนะคะคุณเบ่งท้องออกไปแบบ อย่างนี้เลยแล้วก็เป่าลมทิ้ง ทีนี้ดูดลมหายใจเข้ายืดปากแนวตั้ง ถ้ายังไม่ได้อีกเบ่งท้อง เป่าลมหายใจออก คราวนี้ดูลมหายใจเข้าทำให้พุงโตให้ได้ หนึ่งลมหนึ่งห้าดูดลมหายใจเข้ายืดปากแนวตั้งค่ะ ห้าให้ทำทั้งหมด10ลมไอตอน5เนี่ยพอเราอ้าปากส่งเสียงออกไปเนี่ยท้องเราก็แฟบเพราะอะไรลมที่ออกมามันถูกใช้ไปตอนเปล่งเสียงนั่นเองให้ทำ1ลม5ครั้งแต่ครูทำได้7ครั้งหมายความว่าคุณจะต้องบริหารแต่ละคำให้ออกมาใน1ลมให้ได้เสียง5เป็นแบบนี้ ฮ่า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  ร่างกายสั่นสะเทือน แล้วเสียงที่เปล่งออกมาสม่ำเสมอมีพลังเท่ากันทุกเม็ดที่ออกมาทุกห้าที่ออกมาเนี่ยมีพลังเท่ากันหมดนั่นหมายความว่าคุณกำลังเริ่มฝึกกำลังภายในละ คือปอดและกระบังลมของคุณนั่นเองจากรูปปากและการออกเสียงหลอดเสียงเป็นแค่ที่ให้เสียงเป็นแค่ที่ให้เสียงเท่านั้นไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องไปบีบเกร็งฝืนหรือเค้นแค่ให้เสียงทำปากให้ถูกทำ body ทำร่างกายกายภาพให้ถูกวิธีการถูกทุกอย่างก็จะถูกหมดคุณจะมีพลังหนึ่งลมหนึ่งฮีเป็นแบบนี้ดูลมหายใจเข้าปากแนวตั้ง ฮีคุณจะทำ7ฮีนะคะ ฮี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  เกร็งหน้าท้องมากเลยพูดเลย คือช่วงระหว่างสะดือนี่หดเข้าแบบฟุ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 บคือลมออกมามันถูกไล่จากรูปปากสั่งจริงๆค่ะเสียงที่3โฮเป็นไม้เอกนะโฮหนึ่งลมหนึ่งโฮ โฮ ร่างกายใช้คนละที่แล้วค่ะ จากฮิเนี่ยที่ครูบอกว่าตรงช่วงระหว่างสะดือของครูเนี่ยมันจะบีบรัดเข้าไปใช่ไหมคะแต่โฮเนี่ยเปลี่ยนที่ละใต้ราวนมค่ะมันจะฟึบเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นกระบังลมของเราเคลื่อนตัวเนี่ยเราจะไม่รู้เลยข้างในของเราเนี่ยเขาเคลื่อนยังไงแต่เรารู้แค่ว่าร่างกายเขาทำให้ตามรูปปากเราสั่งนะคะโฮเนี่ยหนึ่งลมครูจะทำ7นะคะเรามาดูกัน โฮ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  รู้สึกแบบว่าใต้ราวนมนี่แบบฟึบฟึบมันยิ่งรัดเข้าไปอ่ะมันรัดเข้าไปเหมือนซี่โครง ข้างหน้ากับซี่โครงข้างหลังมันเป็นถูกบีบอย่างเงี้ยนะคะการสั่นสะเทือนของร่างกายไม่เหมือนกันกระบังลมของเราบีบรัดเพื่อให้ลมออกมาแต่ละเสียงเนี่ยไม่เหมือนกันโดยปากสั่งเนี่ย ไม่เท่ากันนั่นหมายความว่ากระบังลมของคุณจะบีบรัดในทิศทางที่แค่ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนการทำงานของกระบังลมของเราเนี่ยจะยกขึ้นหรือจะเคลื่อนตัวต่ำเนี่ยมันก็อยู่ที่ปากเราอะสั่งดังนั้นคุณกำลังฝึกอะไรอยู่กำลังฝึก กายภาพของคุณนั่นเองให้ปอดและกระบังลมอะเขาทำงานเชื่อมโยงกันสอดคล้องกันตามที่รูปปากคุณอะสั่งการจะออกกับมันเองแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์จากมันเอง ฮ่า ฮิโฮ อย่างละเสียงทำอย่ารวมกันนะ ทำอย่างละเสียงให้เคลียร์ก่อนดูเสียงที่ออกมาด้วยว่าถูกไหมชัดเจนไหมหมายความว่าคุณทำรูปปากอะถูกเสียงของมันไหมฮ่าจริงไหมหรือคุณไปออกเสียงเป็นตัวอื่นไปเป็นหอหี่เป็นหาหรือเป็นออ่างเป็นอะไม่ได้นะคะต้องเป็นตัวหอนกฮูกเป็นตัวหอนกฮูกเท่านั้นควบคุมเสียงให้ดีนะคะควบคุมเสียงให้ดีแล้วคุณก็จะได้พลังคุณฝึกปอดและกระบังลมของคุณแข็งแรงแล้วด้วยการทำท่าที่ครู ให้เทคนิคคุณไปเนี่ยเมื่อคุณมีเสบียงมีต้นทุนหลักลมหายใจมากพอแล้วเนี่ย คุณจะร้องเพลงได้แบบคลายกังวลมากเพราะเสียงคุณจะนิ่งนอกจากนิ่งแล้วชัดเจนมีพลังเทคนิคดีๆนี้ก็ขอให้คุณฝึกให้คุณทำกันนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงนะคะร้องเพลงดีเทคนิคดีๆที่ใครๆก็โอเค